มีใครบางคนที่คุณยังโกรธ ยังเกลียด หรือไม่ยอมปล่อยวางอยู่บ้างไหม การยึดความโกรธไว้ ก็เหมือนกับการกำถ่านร้อนๆไว้ในมือ โดยหวังว่าคนคนนั้นจะเจ็บ แต่จริงๆ แล้ว คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวเราเอง การให้อภัยไม่ได้แปลว่า สิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง และไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปคืนดีกับเขา แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการทางอารมณ์ คือการตัดสินใจที่จะไม่ยอมให้เรื่องราวในอดีต มาทำร้ายปัจจุบันของเราอีกต่อไป โปรดจำไว้ว่า เราให้อภัยเขา เพื่อเอาความสงบในใจของเรากลับคืนมา